สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube Channel ชีวิตดีดีและแฟนเพจชีวิตดีดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของไมยราบนะครับ หลายคนคงรู้จักแล้วก็เคยคุ้นชินกันอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของไมยราบเนี่ยนะครับก็เป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งที่มีหนามอันแหลมคมนะครับ ซึ่งบางคนคิดว่า เป็นแค่พืชคลุมดินธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าสรรพคุณของมันก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันนะครับสรรพคุณตัวที่หนึ่งใช้ในการขับปัสสาวะนะครับไมยราบเนี่ยมี สรรพคุณในการ แก้ปัสสาวะขุ่นก้นนะครับ ปัสสาวะสีเหลืองเข้มหรือสีแดงนะครับ แก้อาการไตพิการได้นะครับ รวมไปถึงโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ โดยใช้ต้นของไมยราบนะครับ มาต้มดื่มนะครับ แก้ ระบบปัสสาวะมีปัญหานะครับ สรรพคุณตัวที่สองก็คือแก้รักษาโรคกระเพาะอาหารนะครับ ไมยราบเนี่ยเราใช้ รากของไมยราบตากแห้ง นะครับ มาต้มดื่มเพื่อรักษาโรคกระเพาะอาหาร แก้อาหารไม่ย่อยนะครับ บำรุงกระเพาะนะครับ แก้โรคลำไส้อักเสบ แล้วก็แก้โรคบิดในเด็กนะครับ สรรพคุณตัวที่สาม ใช้ในการขับเสมหะหรือว่าแก้ไอนะครับ รากของไมยราบมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะ หลอดลมอักเสบเรื้อรัง ช่วยลดอาการไอ นะครับ โดยเรานำรากมาตากแห้ง หรือว่าเราจะใช้รากสดก็ได้นะครับ ก็ใช้ในปริมาณสักหนึ่งกำมือนะมาต้ม เพื่อดื่มทำเป็นน้ำชาดื่มนะครับ สรรพคุณตัวที่สี่นะครับ แก้ไข้ดับพิษร้อน สำหรับยาโบราณเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ ต้นมาต้ม นะครับ แก้ดับพิษร้อน ดับพิษไข้นะครับ โดยการจิบน้ำต้มจากต้นไมยราบ นะครับทำเป็นน้ำชาดื่มครับ สรรพคุณตัวที่ห้าเนี่ยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนนะครับ แก้เลือดลม เดินไม่สะดวกนะครับ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ นะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ในการระงับประสาทนะครับ ช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ นะครับ สรรพคุณตัวที่หกนะครับ บรรเทาอาการปวดข้อนะเราเราใช้รากของไมยราบเนี่ยนะครับ มาต้ม นะครับ เพื่อจิบบรรเทาอาการปวดข้อกระดูกได้ สรรพคุณตัวที่เจ็ดแก้โรคหนองในนิ่วและถุงน้ำดีนะครับ โดยเราใช้ รากของไมยราบมาต้มดื่มแก้โรคหนองในและโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับ สรรพคุณตัวที่แปดแก้โรคงูสวัดแล้วก็โรคเริมนะครับเรานำใบของไมยราบมาล้างให้สะอาด นะครับแล้วนำมาตำให้ละเอียดผสมเหล้าขาวเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็นำมา ทาบริเวณที่เป็นงูสวัดนะครับวันละ สามถึงสี่ ครั้งสรรพคุณตัวที่เก้านะครับแก้ลมพิษผื่นคัน ใช้ต้นไมยราบตำกับเหล้าขาวนะครับผสมกับเหล้าขาวแล้วก็นำไปทาบริเวณที่เป็นลมพิษให้ทั่วนะครับ มันก็จะทุเลาเบาบางลงไปนะครับแล้วก็จะหาย จากผื่นคันหรือว่าผื่นลมพิษ ครับ สรรพคุณตัวที่สิบแก้แผลมีหนองนะครับเราใช้ ใบของไมยราบนะครับล้างให้สะอาดจากนั้นนำมาตำ นะครับใส่ข้าวสุกใส่เกลือใส่พิมเสน นะครับตำให้ละเอียดแล้วก็ นำมา พอกบริเวณที่เป็นหนองหรือว่าเป็นฝี สรรพคุณตัวที่สิบเอ็ดแก้ตกขาวกับฤดู นะครับใช้ใบของไมยราบมาต้มกับหญ้า นะครับหวาดหลุบ นะครับหญ้าหวาดหลุบ ต้มแล้วกรองให้ได้น้ำชาดื่มนะครับ ใช้ดื่มหรือว่าใช้อาบได้นะครับแก้กับฤดู สรรพคุณที่สิบสองแก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับใบของไมยราบเนี่ยเรานำมาขยี้แล้วก็พอกบริเวณที่มีแมลงสัตว์กัดต่อยก็จะบรรเทาอาการคัน และก็บรรเทาอาการแสบร้อนจากการถูกแมลงกัดได้นะครับ สรรพคุณที่สิบสามใช้ในการคลายเครียดได้นะครับเนื่องจากรากของไมยราบมีฤทธิ์ระงับประสาทจึงช่วยให้เราคลายเครียดได้นะครับโดยการนำรากมาต้มดื่มน้ำนะครับ สรรพคุณที่สิบสี่บำรุงสตรีหลังคลอด อันนี้ให้เรานำรากสดของไมยราบมาต้มนะครับเพื่อดื่มน้ำประมาณวันละ สองถึงสาม ครั้งช่วยสตรีหลังการคลอดบุตรเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สรรพคุณที่สิบห้านะครับลดน้ำตาลในเลือด นะครับช่วย ลด การเกิดโรคเบาหวานนะครับ สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน นะครับก็ลดเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดต่างๆได้โดยการนำ ต้นของไมยราบนะครับมาต้ม นะครับแล้วก็ดื่มน้ำอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของไมยราบทั้งสิบห้าข้อนะครับดังที่กล่าวมานะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ ได้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนำ มาใช้ดูกันนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับเป็นยาสมุนไพรก็ควรใช้อย่าง เหมาะสมนะครับอย่าให้น้อยเกินไปแล้วก็อย่าให้มากจนเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ